สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เรามาชมรายการแรกเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันนี้หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ออกปี 18 นะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับตอกโคตรชัดเจนเลยนะครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งๆเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่ปศ2518นะครับ ดูครับ มีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับ ต่อเต่าก็มีขีดนะพี่ สวยเดิมเลยครับ สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ผมเอา500นะครับ เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะพี่ ดูครับสวยนะพี่สวยเลยครับ ดูครับ ดูครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ ไม่รู้ว่าหลวงพ่อทาหรือเปล่านะพี่ ดูครับ หรือหลวงพ่อทับนะพี่ เอา400พอพี่เอา400นะครับ ปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จเกศไชโยนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะพี่พิมพ์7ชั้นนะครับ ดูครับ สวยมากพี่ดูนะครับ ดูพี่สังเกตด้านล่างจะมีเส้นนะพี่มีเส้นใต้ล่างนะครับ ดูนะครับเห็นไหมพี่ ดูครับ สวยมากพี่ดูครับ เป็นพระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ พิมพ์7ชั้นนะครับพี่ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูพี่รายการนี้ผมเอา500บาทนะครับ500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อคล้ายนะพี่หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งครับดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นบล็อก2ขอบนะครับ ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่เป็นพิมพ์แต่งด้วยพี่พิมพ์แต่งนะพี่ต่อโค้ดเม็ดงาด้วยนะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับ ดูครับ พระกิ่งก้นถ้วยนะพี่ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังเอา500 บาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพ.ศ. 2459นะครับพ.ศ. 2459นะครับดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยมากเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเอา500พี่เป็นบล็อกวังนะพี่เป็นบล็อกวังนะพี่เอา500 บาทนะครับสวยๆเลยนะพี่สวยๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นของ หลวงปู่เผือกนะพี่เขาเรียกพิมพ์ขุดสะนะพี่ใช่ไหมพี่ นะพี่ด้านข้างจะเป็นรัศมีนะครับดูครับ ด้านล่างด้านข้างนะพี่เป็นรัศมีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะเป็นพิมพ์ขุดสะนะครับผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ จอบหลวงพ่อไปรุ่น2พี่ผมมีทั้งรุ่น2รุ่น3มาเลยพี่วันนี้นะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเลข2หางกระรอกด้วยพี่เลข2หางกระรอกด้วยครับ ดูครับสวยพี่ต่อโค้ดด้านล่างนะพี่ต่อโค้ดเลข2แล้วก็จุดนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นจอบพ่อไปรุ่น2นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น3นะพี่เป็นรุ่น3นอนกล่องมาเลยพี่ดูครับ เอา400พี่รุ่น2 500อันนี้เอา400พี่รุ่น3นะครับดูครับวัดกำแพงพี่ดูครับ ดูครับบางขุนเทียนกทมนะพี่ ดูครับ เนี่ยพี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นอนกล่องเลยนะครับ ดูครับ เอา400นะพี่เอา400นะครับ ดูครับพี่มีโค้ดตอกอย่างนี้นะพี่เห็นไหมพี่ รุ่นนี้จะมีโค้ดตอกอยู่ด้านหลังนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเห็นไหมพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่อันนี้เนื้อทองแดงไหมพี่ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่เอา400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเจ้าสัวหนึ่งนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับสวยเลยนะพี่ดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยครับดูครับ ด้านหลังมีจานนะพี่ด้านหลังมีจานนะครับดูครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงปู่ทิมเจริญพรบนครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนครับดูครับมีเส้นขีดอย่างเงี้ยพี่เขาเรียกเส้นทางรถไฟพี่นะพี่จะเป็น2เส้นคู่นะพี่นะพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับตอกตัวทอด้วยนะครับ ดูครับ แล้วก็ตอกเลข9นะพี่เลข9ไทยนะพี่สวยพี่สวยเดิมปี17นะครับผมเอา600พี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จวังหน้าวังหลังใช่ไหมพี่ ดูครับสวยมากพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับดูครับ ดูพี่ พิมพ์ฐานแซมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ สวยๆเลยครับพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อปี้นะพี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่ปี04นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ04หรือเปล่าไม่รู้พี่เผื่อจำผิดนะพี่ น่าจะ04นะพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้นะพี่เนื้ออัปปาก้านะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับผมเอา500พี่ผมเอา500บาทนะครับรายการต่อมาเป็นพระสมเด็จนะพี่อันนี้ก็น่าจะเป็นสายวังนะพี่ ดูครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสายวังนะพี่ดูครับ ดูครับ เอา500บาทพี่ดูครับ ดูพี่ ดูครับ เก่ามากพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เจดีย์ดูอ๋อเจดีนะพี่ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่เจดีนะครับ ดูครับสวยพี่เก่ากึกเลยครับเก่ากึกเลยครับ เอา500บาทพี่เอา500ครับเป็น น่าจะเป็นสายวังนะพี่ถ้าดูไม่ผิดน่าจะใช่นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อ ทองแดงลงดำนะครับดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดมีเส้นขนแมวที่ศีรษะ ที่หูนะครับแล้วก็ที่บ่านะพี่เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับเขาเรียกขนในหูนะครับพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับปี03นะพี่ปี03นะครับดูนะครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะพี่ดอเด็กขีดตรงนะพี่สวยเดิมเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ตัวหนังสือนะพี่หูห่วงนะพี่ดูครับปิ้นเลยนะพี่หูห่วงปิ้นเลยนะครับดูนะครับ ดูขอบนะครับ เหรียญมีบ่านะพี่สองฝั่งเลยนะครับ ดูนะครับ ผมเอา700บาทพี่เอา700นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับเหรียญเลื่อนนะครับปี08นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่ดูนะครับเส้นหน้าผากนะครับ ดูครับแล้วก็มีขีดนะครับเห็นไหมพี่ ดูครับสวยพี่ดูเขามีขีดที่งวงช้างนะครับดูว่าพี่พระคมมากพี่ดูเส้นกล้ามพี่ เป็นขึ้นเป็นมัดๆเลยนะพี่สวยมากเลยครับดูครับ เหรียญเลื่อนปี08นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา600พี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ ปกนะพี่เหรียญปกครบ8รอบนะพี่ดูครับด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมไตรมาส18นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับเอา500พอพี่ดูครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับเส้นขนแมวคมๆเลยครับสวยพี่สวยครับดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ โหห่วงปิ้นๆเลยครับผมเอา500นะพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นรุ่น เปตงนะพี่รุ่นเปตงปี05พี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นรุ่นเปตงนะพี่ ดูครับ ดูครับเป็นเนื้อนวะพี่ยาขัดเดิมๆเลยครับเลขโค้ด453นะครับต่อโค้ด453ผมเอา อะไรดีเอาไป600แล้วกันพี่เอาไป600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับรุ่นแรกครับปี03ไอ้04นะพี่04สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ ที่ห่วงพี่ดูครับเหมือนปิงเกาะวอแหวน มีเนื้อเกินออกมาพี่กงห่วงเอ้ยกงสระโอพี่ดูครับ จะปิ้นลงมานะครับดูครับเหรียญมีจานดูหน้าตาคมชัดดูครับ ดูครับเห็นแล้วพี่เส้นขนแมวเต็มเลยพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูขีดคมๆเลยครับ ดูครับ เหรียญนี้ผมเอา600บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับปี04นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยครับดูเส้น <coughs> หลังคอเหมือนเสาอากาศนะครับ ดูนะครับ เส้นใต้คางพี่คมๆเลยนะครับ ดูครับ แล้วมีไหมพี่ Z19 หรือว่า219นะครับ รุ่นแรกปี07นะครับเส้นขีดคมๆพี่เป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองนะพี่ดูนะครับเหรียญหนาๆเลยพี่เหรียญหนาๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา 600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็น อันนี้เขาเรียกพระกิ่งนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับอันนี้ผมดูเป็นของหลวงปู่บุญนะพี่วัดกลางบางแก้วนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นพระกิ่งนะพี่ ดูพี่สวยพี่ ไม่ใช่ของปู่บุญนะพี่เดี๋ยวผม นึกนะพี่เป็นอ๋อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะพอขาเบอร์นะพี่ดูครับเป็นของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ดูนะเป็นพระกิ่งนะครับดูครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ ครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่บุญนะพี่ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่พอคาเบอร์อะไรพี่ปู่เอี่ยมวัดหนังเอา500นะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็น ของหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นกุมาร ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ต่อโค้ดนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับ สวยพี่ด้านล่างพี่อุดผงครับเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่ผมเอา600พี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่ดูครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะพี่พศ2469พี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่รุ่นแรกพิมพ์ขอเบ็ดนะครับดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับ บอใบไม้มีขีดนะครับตรงนี้ก็มีขีดนะครับผมเอา600พี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดดูครับสวยๆเดิมๆพี่นะครับวัดช้างให้นะพี่สวยเดิมมากเลยพี่นะครับหลังหนังสือปี05นะพี่หลังหนังสือปี05มีเสาอากาศนะครับ เขาเรียกบล็อกเสาอากาศนะพี่ไม่มีเสาอากาศก็มีนะครับ นะครับน่าจะเป็น เกี่ยวกับบล็อกนะพี่บล็อกเขาขึ้นเองนะพี่เสาอากาศ นะครับตัวทอพี่ตัวทอนะครับ นิยมสุดของรุ่นนี้พี่ปี05พี่ดูนะครับสวยพี่สวยเลยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไป600พี่เอาไป600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะพี่ดูนะครับสวยพี่ดูนะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนดูครับขีดเนื้อเกินนะครับ ครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับสวยเลยครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับน้ำนะพี่ ครับสวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับพ.ศ. 2519ครับรุ่นสร้างบารมีเอา600พี่เอา600บาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยครับเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญข้าวหลามตัดนะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับดูนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เอา500พี่เอา500บาทนะครับดูครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่ผมเอา500บาทนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมรายการต่อมาพี่เป็น เหรียญ พระอาจารย์วันนะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์วันนะครับดูครับ ดูครับจังหวัดตรังพี่จังหวัดตรังนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์วัน2487นะครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ดูนะครับ ดูครับด้านหลังมีตาวัดนะพี่ดูนะครับดูครับแตกกุเมื่อปี2500พี่ดูครับด้านหลังมีตาวัดนะครับ ดูนะครับ เอา500บาทพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้ปี05พิมพ์ A ครับปี05พิมพ์ A ครับดูครับ ดูครับปี05นะครับพิมพ์ A นะครับ รายการนี้ผมเอา เท่าไหร่ดีเอา600พี่เอาไป600แล้วกันพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่รอดนะพี่เป็นพระหลวงปู่รอดนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับปี24กว่าๆนะพี่ดูนะครับสวยคมชัดพี่สวยคมชัดเก่าๆเลยครับดูนะครับ ด้านล่างน่าจะเป็นปีนักษัตรหรือเปล่านะพี่หรือเป็นรูปอะไรนะพี่ ดูครับสวยพี่ดูครับเป็นหล่อโบราณนะพี่ต้องมีรอยประกบเห็นไหมพี่มีร่องรอยการประกบแล้วก็แต่งตะไบนะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับผมเอา500บาทนะครับดูครับเอา500บาทนะพี่500บาทสวยมากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับ เก่ามากเลยพี่ไม่รู้ว่าห่วงเขาทำไมเป็นอย่างนี้นะพี่ ดูครับ เป็นพระหล่อโบราณนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็น หลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านปี97นะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี97นะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากพี่อันนี้รูอยู่ด้านล่างนะพี่รู ทุกทีผมจะได้อยู่ด้านบนนะพี่อันนี้เพิ่งเคยได้มาครั้งแรกเลยพี่ดูครับเห็นไหมพี่ รูอยู่ด้านล่างนะพี่รูยาวๆนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ผมเอา 600 บาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ เป็นเหรียญ พรหมมุนีนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ วัดสุทัศน์นะพี่สวยพี่พศ2464นะพี่สวยมากเลยครับพี่ดูครับ เอา500พอพี่ดูครับ เหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับเป็นหลังแบบนะพี่เป็นหลังแบบหลังตัว เหมือนแบบพี่เหมือนกดลงไปอย่างเงี้ยพี่ ดูครับขอบกระบอกเลยพี่ผมเอา500นะพี่เบาๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ เหมือนมีอะไรขีดๆกันตรงนี้ด้วยนะพี่ สวยครับ ดูครับ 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 สวยมากพี่ผมเอา500พี่เอา500ครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นหน้ากรรมการครับ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเก่าๆเลยพี่ดูครับเก่าๆเลยครับดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับเป็นหน้ากรรมการพี่ผมเอา นี้เอา500พี่เอา ดูครับเอา500พี่สวย หย่อนสวยนิดนึงส่วนหย่อนสวยนิด เอา500พอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพศ2470นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับพศ2470นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ เอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็น หลวงพ่อสุขนะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่วัดบางเหี้ยนะพี่2483นะครับเอา500พี่ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูครับเอา500บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น นี่จะเป็นพระร่วงนะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้พี่ เหมือนมีเป็นลายผ้าพี่ด้านหลังแต่ก็เหมือนมีร่องหน่อยๆนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่ามากพี่ดูครับเนื้อขึ้นสนิมแดงเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่ ดูครับเก่ากึกพี่เก่ากึกนะครับดูครับเห็นไหมพี่เนื้อขึ้นสนิมเลยนะพี่ ดูครับ แล้วหนิมหนาปึ๊กเลยนะพี่ผมเอา600 บาทนะพี่เก่ามากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นกุมารนะพี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยนะครับดูครับ เอา500พี่เอา500พี่เก่ามากเลยครับ เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่หลังยันยุ่งนะครับ ดูครับดูด้านหน้าพี่ดูครับ สวยพี่สวยเก่ากึกเลยครับพี่ดูครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่เก่าๆเลยครับเก่าๆเลยครับดูครับ เอา500พี่เอาไป500พอพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพ.ศ. 2482นะครับ อันนี้เป็นบล็อกดอกจันแตกนะพี่สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะครับ ดูครับเก่าๆเลยครับ ดูครับ เห็นพี่จะมีขีดนะพี่ สวยๆเหมือนเดิมพี่ปี2482นะครับดูครับ ดูครับบล็อกดอกจันแตกนะพี่ผมเอา500พี่เป็นหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็น เหรียญ พระพุทธชินราชนะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นของ หลวงปู่สุขปลุกเสกครับเขียนว่าวัดโพธารามนะพี่พ.ศ. 2461นะพี่สวยเก่ามากพี่มีจานด้วยนะครับ รายการนี้ เอา500พี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่จะเป็นพระพิมพ์ปกโพนะครับดูครับเป็นของ หลวงพ่อกวยนะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยพี่หลังพระแม่ธรณีนะพี่ผมเอา500พี่เอา500นะพี่ หมดแล้วพี่ท่านใดชอบรายการไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับสนใจทักมา ID Line ก็เบอร์นี้นะครับพี่สำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม